อยากจะทำ RelexSMILE กับหมอตุลยาจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หมอตุลยานะคะ จากดรตุลยา Community จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะทำ Relex กับหมอตุลยาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ถอดคอนแทคเลนส์ให้ได้เลยนะคะ ให้อย่างน้อย สาม วันนะคะ จากนั้นโทรนัดเข้ามาเลยค่ะ อาจจะโทรนัดเข้ามาที่ดรตุลยา Community นะคะ เบอร์ Pim หรือเบอร์เจนนะคะ หรือโทรเข้าไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเลสิกเซ็นเตอร์หรือโรงพยาบาลท็อปเจริญแจ้งวัฒนะนะคะ ศูนย์เลสิกที่มี RelexSMILE ก็จะมี สอง แห่งนี้นะคะ จากนั้นก็คือนัดวันเข้ามาตรวจค่ะ โดยที่ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ จะต้องคอยให้ได้ในการตรวจจะตรวจละเอียดนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขั้นตอน ซึ่งรวมถึงการขยายม่านตาค่ะ พอพอขยายม่านตาแล้วจะทำให้เราตามัว อันนี้เราไม่ควรจะขับรถมาเองนะ อาจจะต้องมีคนมาด้วยหรือมาหย่อนไว้แล้วมารับเราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตาแห้งหรืออะไรก็ตามที่จะต้องคอยนะคะ ก็จะนัดมาผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากอะไรเลยนะคะ หยุดคอนแทคเลนส์ให้ได้ แล้วก็นัดเข้ามาเจอกันค่ะ เราจะได้มาทำ Relex กันอย่างมีความสุขนะคะ Relex Smile by ดรตุลยา วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ ที่หน้าวัดกัลยาณมิตรอันงดงามแห่งนี้บนเรือสุขสำราญค่ะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาทำ Relex กันนะคะ